เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปรี้ยงปร้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน และวันนี้ยังอยู่กับคุณครูวนิดาศรีนอกหรือครูบอมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบอมนะคะ จะมาสอนนักเรียนในเรื่องความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มค่ะ จะโหดร้ายเหมือนท้องฟ้าที่แปรปรวนวันนี้หรือเปล่า ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ สำหรับความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มนะคะ นักเรียนไม่ได้เกี่ยวกับความแปรปรวนของท้องฟ้าอากาศเลยนะคะ นักเรียนค่ะ ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มนะคะ เป็นการวัดการกระจายของข้อมูลค่ะ ซึ่งเราจะเปรียบเทียบกับค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มนะคะ หรือสัญลักษณ์ อี เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ มาดูกราฟกันนะคะ สมมติครูมีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะคะ เป็นกราฟของ อี เอ็กซ์ ค่ะ แล้วครูมีข้อมูลกระจายดังนี้นะคะ และอีกเส้นตรงหนึ่งนะคะ ก็เป็นกราฟของ อี เอ็กซ์ เช่นเดียวกันค่ะ แต่มีการกระจายข้อมูลเป็นดังนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าข้อมูลมีการกระจายน้อยนะคะ แสดงว่าความแปรปรวนน้อยค่ะ แต่ถ้าข้อมูลนะคะ มีการกระจายมาก แสดงว่ามีความแปรปรวนมากนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนค่าคาดหมายก่อนนะคะ ค่าคาดหมายนะคะ เราใช้สัญลักษณ์ อี เอ็กซ์ หรือ mu x นั่นเองนะคะ ซึ่งค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องนะคะ จะหาได้จากซิกมา x คูณ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เมื่อ x เล็กเป็นสมาชิกของ x ใหญ่ค่ะ และค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องนะคะ จะหาได้จาก อินทิเกรต x คูณ เอฟ เอ็กซ์ dx โดย อินทิเกรตในช่วงลบ infinity ถึง infinity ค่ะ สำหรับความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มนะคะ จะเป็นสิ่งที่สามารถบอกได้ว่า ผลลัพธ์จากการทดลองเหล่านั้นจะออกห่างจากค่าคาดหมายมากน้อยเพียงใดค่ะ โดยถ้าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มมีค่าน้อยนะคะ แสดงว่าผลลัพธ์จากการทดลองของเราจะใกล้เคียงกับค่าคาดหมายค่ะ ซึ่งบทนิยามนะคะ กล่าวว่ากำหนด x เป็นตัวแปรสุ่ม ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ซิกมา x ยกกำลังสอง หรือ vx ค่ะ โดยจะหาความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มได้จากค่าคาดหมายของ x ลบค่าคาดหมาย x ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ หรือจะเขียน ex เป็น mu x ก็ได้ค่ะ จากบทนิยามนะคะ ถ้ากำหนดให้ x นะคะเป็นตัวแปรสุ่ม และให้ f นะคะเป็นฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นะคะ จาก vx นะคะที่หาได้จาก e ของ x ลบ ex ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราจะสามารถกระจายกำลังสองสมบูรณ์ได้ดังนี้ค่ะ และจากสมบัติของค่าคาดหมายนะคะ เราจะสามารถกระจาย e เข้าไปในแต่ละพจน์ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ดังนี้นะคะ จากสมบัติของค่าคาดหมายนะคะ ถ้ามีค่าคงที่คูณอยู่กับตัวแปร x นะคะ เราจะได้ a คูณ ex ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้ามีค่าคงที่คูณอยู่กับตัวแปรเราสามารถดึงออกมาได้ใช่ไหมคะ และถ้าเป็นค่าคาดหมายของค่าคงที่นะคะ เราก็จะได้ค่าคงที่ เราจึงได้ดังนี้นั่นเองนะคะ พจน์นี้นะคะ มีสองและ ex เป็นค่าคงที่คุณครูดึงมาข้างหน้าตรงนี้ค่ะ และครูก็จะเหลือหาค่าคาดหมายของ x ตรงนี้นะคะ และค่าคาดหมายของ e x ยกกำลังสองนะคะ ซึ่ง ex เป็นค่าคงที่ยกกำลังสองก็จะได้ค่าคงที่นั้นยกกำลังสองนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ จับสองตัวนี้คูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น e x ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ สังเกตเห็นว่าพจน์นี้นะคะเป็นลบสอง ex ยกกำลังสองนะคะ พจน์นี้เป็นหนึ่ง ex ยกกำลังสองนะคะ เราก็จับสัมประสิทธิ์มาลบกันนั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่านะคะ ถ้าเราจะหาความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x เราก็จะหาได้จาก e ของ x ยกกำลังสองลบกับ ex ทั้งหมดยกกำลังสองได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ทฤษฎีบทดังนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงมีทฤษฎีนะคะเกี่ยวกับการหาความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มค่ะ โดยเราจะหาความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มนะคะ ได้จากค่าคาดหมายของ x ยกกำลังสองลบกับค่าคาดหมายของ x ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ หรือจะเขียน ex เป็น mu x ก็ได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ สิบหก ในหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ข้อนี้นะคะกำหนดให้ x เป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องค่ะ ที่มีฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นเป็นดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขาให้หาค่าคาดหมายของ x ค่ะ เราก็จะหาค่าคาดหมายของ x ได้จากซิกมา x คูณ fx เมื่อ x เล็กเป็นสมาชิกของ x ใหญ่ค่ะ จากนั้นแทนค่า x และ fx ลงไปค่ะ จะได้ดังนี้นะคะ จากนั้นทำการคำนวณนะคะ จะได้ ex เท่ากับ สี่สิบสาม ส่วน ยี่สิบ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้หาค่าคาดหมายของ x กำลังสองค่ะ ซึ่งเราจะใช้สมบัติของค่าคาดหมายนะคะ คือจะหาค่าคาดหมายของฟังก์ชัน gx ก็จะหาได้จากซิกมา gx คูณ fx ค่ะ เราก็จะได้ดังนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเราจะหาค่าคาดหมายของ x กำลังสองได้จากซิกมา x กำลังสองคูณ fx ค่ะ ต่อมานะคะ แทนค่า x และ fx ลงไปค่ะ จะได้ดังนี้นะคะ ทำการคำนวณค่ะ จะได้ค่าคาดหมายของ x กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ส่วนสี่ นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นข้อสามนะคะ ให้หาความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x ค่ะ ซึ่งจากทฤษฎีบทนะคะที่จะหาความแปรปรวนได้จาก ค่าคาดหมายของ x กำลังสองลบกับค่าคาดหมายของ x ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ซึ่งค่าคาดหมายของ x ยกกำลังสองนะคะ เราหามาแล้วในข้อสอง ซึ่งได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ และค่าคาดหมายของ x นะคะ เราหามาแล้วในข้อหนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับ สี่สิบสามส่วนยี่สิบ ค่ะ ดังนั้นเรานำค่าทั้งหมดมาแทนนะคะ จะได้ ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ ลบ สี่สิบสามส่วนยี่สิบ กำลังสองค่ะ ทำการคำนวณนะคะ จะได้ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x นะคะ เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนสี่ร้อย ค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ x เป็นตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องกันบ้างนะคะ เป็นตัวอย่างที่ สิบเจ็ด ในหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีฟังก์ชัน f(x) นะคะ เท่ากับ หก x คูณ หนึ่ง ลบ x นะคะ เมื่อ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แต่น้อยกว่า หนึ่ง ค่ะ และ f(x) เท่ากับ ศูนย์ นะคะ เมื่อ x เป็นจำนวนอื่นๆค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้หาค่าคาดหมายของ x ค่ะ จากบทนิยามการหาค่าคาดหมายนะคะ จะหาได้จาก อินทิเกรต x คูณ f(x) dx โดย อินทิเกรตในช่วงลบ infinity ถึง infinity ค่ะ เราก็จะแทนค่า f(x นะคะ เป็น หก x คูณ หนึ่ง ลบ x ค่ะ จากนั้นนะคะทำการดึงค่าคงที่ หก ออกมาค่ะ และคูณค่า x นะคะลงไปค่ะ ได้ดังนี้นะคะ จะได้เป็น อินทิเกรต x กำลังสองลบ x กำลังสาม dx โดย อินทิเกรตในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่ง ค่ะ ทำการอินทิเกรตนะคะ อินทิเกรต x กำลังสองได้ x กำลังสามส่วนสาม อินทิเกรต x กำลังสามได้ x กำลังสี่ส่วนสี่ค่ะ จากนั้นนะคะ แทนค่าบนลบแทนค่าล่างค่ะ จะได้ดังนี้นะคะ ทำการคำนวณค่ะ ได้ค่าคาดหมายของ x เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้หาค่าคาดหมายของ x กำลังสองค่ะ ก็จากสมบัติของค่าคาดหมายนะคะ จะหาค่าคาดหมายของฟังก์ชันนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากค่า x เป็นฟังก์ชันนั้นเองค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะหาค่าคาดหมายของ x กำลังสองได้จาก อินทิเกรต x กำลังสองคูณ f(x dx ค่ะ โดย อินทิเกรตในช่วงลบ infinity ถึง infinity ค่ะ จากนั้นทำการแทนฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนช่วงเป็น ศูนย์ ถึง หนึ่ง ค่ะ ดึงค่าคงที่นะคะ และคูณค่า x เข้าไปค่ะ จะได้ดังนี้นะคะ ดังนั้นแสดงว่าเราก็จะอินทิเกรต x กำลังสามลบ x กำลังสี่ dx โดยอินทิเกรตในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่ง ค่ะ ทำการอินทิเกรตนะคะ อินทิเกรต x กำลังสามได้ x กำลังสี่ส่วนสี่ อินทิเกรต x กำลังสี่ได้ x กำลังห้าส่วนห้านะคะ และแทนข้างบนลบแทนข้างล่างค่ะ แทนค่าแล้วจะได้ดังนี้นะคะ จากนั้นทำการคำนวณค่ะ จะได้ค่าคาดหมายของ x กำลังสองเท่ากับ สามส่วนสิบ นั่นเองค่ะ และข้อสามนะคะ ให้หาความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x ค่ะ จากทฤษฎีบทนะคะ เราก็จะหาความแปรปรวนได้จากค่าคาดหมายของ x กำลังสองนะคะ ลบค่าคาดหมาย x ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ซึ่งค่าคาดหมายของ x กำลังสองเราหามาแล้วในข้อสองนะคะ และค่าคาดหมายของ x เราหามาแล้วในข้อหนึ่งค่ะ เราก็นำมาแทนค่านะคะ จากนั้นทำการคำนวณค่ะ จะได้ความแปรปรวนเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูสมบัติความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มกันบ้างนะคะ ถ้ากำหนดให้ x นะคะเป็นตัวแปรสุ่มนะคะ จะได้ความแปรปรวนของ a x บวกหรือลบ b เท่ากับ a ยกกำลังสองคูณความแปรปรวนของ x เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงใดๆ จากสมบัติความแปรปรวนนะคะ เราจะได้สองข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลย ถ้าเป็นความแปรปรวนของ a ที่เป็นค่าคงที่นะคะ จะได้เท่ากับศูนย์ค่ะ และถ้าเป็นความแปรปรวนของค่าคงที่คูณอยู่กับ x นะคะ เราจะหาได้จากค่าคงที่ยกกำลังสองและคูณกับความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x ค่ะ เรามาดูสมบัติในข้อหนึ่งกันนะคะ วี เอ ทำไมถึงเท่ากับศูนย์ จากทฤษฎีบทของการหาความแปรปรวนนะคะ ที่กล่าวไว้ว่า วี เอ็กซ์ จะเท่ากับ e ของ x กำลังสองลบ ex ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ จากนั้นครูเปลี่ยนตัวแปร x ให้เป็น a นะคะ จะได้ดังนี้ค่ะ a นะคะเป็นค่าคงที่นะคะ เมื่อเป็นค่าคงที่นะคะ ค่าคาดหมายของค่าคงที่ก็จะได้ค่าคงที่นะคะ จากสมบัติของค่าคาดหมายนะคะ ดังนั้น e ของ a ยกกำลังสองก็จะได้ a ยกกำลังสองนะคะ ส่วน e ของ a ก็จะได้ a ค่ะ แล้วทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นจึงได้เป็น a ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสองเท่ากับศูนย์นะคะ เราจึงได้ว่าถ้าเป็นความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มที่เป็นค่าคงที่นะคะ จะได้เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นข้อที่สองนะคะ เราจะเริ่มจากสมบัติของค่าคาดหมายนะคะ ที่กล่าวไว้ว่าค่าคาดหมายของค่าคงที่คูณกับ x นะคะ เราสามารถดึงค่าคงที่ออกมาคูณกับค่าคาดหมายของ x ได้ค่ะ และใช้บทนิยามของความแปรปรวนนะคะ ที่หาได้จาก ค่าคาดหมายของ x ลบ ex ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ดังนั้นถ้าครูแทน x เป็น ax นะคะ คุณครูก็จะได้ดังนี้ค่ะ ตรงไหนที่เป็น x นะคะ คุณครูก็จะแทนเป็น ax ทั้งหมดเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าค่าคาดหมายของ a คูณ x นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ แสดงว่าเราสามารถดึงค่า a นะคะ ออกมาเป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าได้ค่ะ จะได้ดังนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นคุณครูทำการกระจายกำลังสองสมบูรณ์นะคะ จะได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะทำการจัดรูปค่ะ จะได้ดังนี้นะคะกำลังสองตรงนี้นะคะ สามารถกระจายไปได้ทั้ง a และ x นะคะ a คูณกับ a นะคะ จะได้ a กำลังสอง กำลังสองตัวนี้นะคะ ก็จะกระจายมายกกำลังสองที่ a และ ex ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ จะเห็นว่านะคะมีตัวร่วมคือ a ยกกำลังสองค่ะ เราก็ดึงตัวร่วมออกมานะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นว่า a ยกกำลังสองนะคะ เป็นค่าคงที่นะคะ ซึ่งจากสมบัติข้อนี้นะคะ จะสามารถดึงค่าคงที่ออกมาได้ค่ะ เราจึงดึงค่าคงที่ a ยกกำลังสองออกมาค่ะ และวงนี้นะคะ มันก็คือ x ลบ ex ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ซึ่งก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะคะ คือความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x นั่นเองค่ะ แสดงว่าเราจะหาความแปรปรวนของ a คูณ x ได้จาก a ยกกำลังสองคูณความแปรปรวนของ x นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรานำสมบัติของความแปรปรวนมาใช้ในการหาคำตอบกันค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ สิบแปด ในหนังสือเรียน หน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ค่ะกำหนดให้ x นะคะเป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องค่ะ มี vx เท่ากับ สอง นะคะ ข้อ หนึ่ง นะคะ ให้หา v ยี่สิบ ค่ะ v ยี่สิบ เราก็จะหาจาก va นะคะ ที่เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ a เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ v ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เป็นค่าคงที่ค่ะ ดังนั้น v ยี่สิบ จึงเท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ข้อ สอง นะคะ ให้หา v ของ x ลบสอง ค่ะ เราก็จะหาจากสมบัติของความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x นะคะ จาก v a x บวกหรือลบ b นะคะ จะหาได้จาก a ยกกำลังสองคูณ vx ค่ะ ดังนั้นเราจึงได้ v x ลบสองนะคะ ก็เท่ากับ vx นั่นเองค่ะ เพราะว่า a นะคะของข้อนี้นะคะเป็น หนึ่ง นั่นเองค่ะ ดังนั้นตรงนี้จะมี หนึ่ง ยกกำลังสอง ซึ่งได้ หนึ่ง เราจึงไม่เขียนนะคะ เราก็เลยเหลือแค่ vx ซึ่ง vx นะคะ โจทย์กำหนดมาว่าเท่ากับ สอง ค่ะ จึงได้คำตอบ v ของ x ลบสอง เท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ ให้หา v ของ ห้า x ค่ะ จากสมบัตินะคะ v ของค่าคงที่คูณอยู่กับ x จะหาได้จากค่าคงที่ยกกำลังสองคูณกับ vx ค่ะ เราก็จะได้ v ของ ห้า x เท่ากับ ห้า ยกกำลังสองคูณกับ vx ค่ะ ห้า ยกกำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ และ vx โจทย์กำหนดมาแล้วว่าเท่ากับ สอง ค่ะ ดังนั้นเราจึงแทน vx เป็น สอง คำนวณออกมานะคะ ได้ v ห้า x เท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สี่ นะคะ หา v ของ สาม x บวก เจ็ด ค่ะ เราก็จะใช้สมบัติที่ว่า v ax บวกหรือลบ b เท่ากับ a ยกกำลังสองคูณ vx ค่ะ จะได้ว่า v ของ สาม เอ็กซ์ บวก เจ็ด นะคะ ได้เท่ากับ สาม ยกกำลังสองคูณ vx ค่ะ แทน vx นะคะ แล้วก็คำนวณค่ะ จะได้ สิบแปด นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างที่ สิบเก้า นะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ข้อนี้นะคะ x เป็นตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องนะคะ โดยมี vx เท่ากับ สิบ ค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้หา v ห้า ค่ะ ซึ่ง ห้า นะคะ เป็นค่าคงที่ ดังนั้น v ห้า จึงเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้หา v ของ x บวก สิบสาม นะคะ ก็จะใช้สมบัติที่ v ของ ax บวกหรือลบ b เท่ากับ a ยกกำลังสอง vx ค่ะ a ของเราเป็น หนึ่ง นะคะ ดังนั้น หนึ่ง ยกกำลังสอง เท่ากับ หนึ่ง เราจึงไม่เขียนนะคะ เหลือแค่ vx ซึ่ง vx โจทย์กำหนดมาให้แล้วเท่ากับ สิบ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ หา v ของ เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ ก็จากสมบัติ v ของค่าคงที่คูณ x ได้เท่ากับค่าคงที่ยกกำลังสองคูณ vx ค่ะ ค่าคงที่ของเราเป็น เจ็ด นะคะ ก็จะเป็น เจ็ด ยกกำลังสองคูณ vx ค่ะ vx เท่ากับ สิบ นะคะ เจ็ด ยกกำลังสองเท่ากับ สี่สิบเก้า ดังนั้นก็จะเป็น สี่สิบเก้า คูณ สิบ เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ v ของ ห้า เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง ค่ะ ก็จะใช้สมบัติ v ของ ax บวกหรือลบ b เท่ากับ a กำลังสองคูณ vx ค่ะ ซึ่ง a ของเรานะคะ ในข้อนี้เป็น ห้า นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ ห้า ยกกำลังสองคูณ vx ค่ะ ห้า ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ vx เท่ากับ สิบ ก็เป็น ยี่สิบห้า คูณ สิบ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ จากตัวอย่างที่ สิบแปด และตัวอย่างที่ สิบเก้า นะคะ จะสังเกตเห็นว่าไม่ว่า x จะเป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่อง หรือ x เป็นตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่อง เราจะใช้สมบัติเดียวกันในการหาค่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่านักเรียนจะดูคลิปนี้แล้วได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร นักเรียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูบอมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ